สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวครับ รีวิวนี้นะครับ CZ Shadow TS2 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ ที่เพิ่งเปิดตัวขายในปี 2025 นี้นะฮะ ตัวนี้ จริงๆขายอยู่ต่างประเทศก่อนเราประมาณสักครึ่งปีละนะครับ ก็ตอนนี้เป็นโอกาสที่สินค้าได้รับอนุญาตนำเข้ามาในเมืองไทยนะครับ เป็นปืน BB กัน สไตล์ Shadow 2 นะครับ แต่ตัวนี้มันใช้ชื่อรุ่นว่า CZ TS2 นะครับ ถ้าเป็นปืนจริงก็จะเป็น Standard Division ตัวนี้นะครับ ไกก็จะเป็นไก ซิงเกิลล้วนๆเลยนะครับ ถ้าเป็น Shadow 2 มันจะมี double ด้วยใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นซิงเกิลล้วนๆ ในโมเดลนี้ก็ใช้ถ้าลง IPSC ลงแข่งขันก็จะอยู่ในรุ่น Standard Division นะครับ ต้องลงกล่องได้ด้วยนะตัวนี้นะอ่ะมาดูกันว่าโรงงาน KJ Work ไต้หวันนะที่เขาได้รับลิขสิทธิ์ในการผลิต1ต่อ1เนี่ยเขาจะ ทำออกมาได้สวยแค่ไหนนะครับ กล่องก็จะมาแบบคล้ายๆ Shadow 2 เลยนะฮะ ก็เป็นรูปแบบนี้มา มาตรฐาน ASG นะครับ ก็ใช้มาตรฐานเดียวกับของญี่ปุ่นในการผลิตนะตัวนี้นะ มิติ1ต่อ1ความสวยงามก็ อย่างนี้เลยครับ อ่ะได้บอแม็กมาด้วยนะ เหมือนหน้ากล่องเลย มีบอแม็กมาให้นะฮะประกับอลูมิเนียม นะครับ ประกับ ตัวนี้นี่ จริงๆ สามารถใช้ร่วมกันกับปืนจริงก็ได้นะฮะ แต่เห็นว่ามิติมันจะเหลื่อมๆกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ ตัวไกเป็นไกตรงมา มีหกเหลี่ยมสามารถตั้งระยะหน้าไกได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ไกก็เป็นซิงเกิลอย่างเดียวนะฮะเนี่ยซิงเกิลอย่างเดียว นกสับเห็นว่านกสับเป็นเหล็กด้วยนะ เดี๋ยวเราไม่เหล็กดูดดูเนาะ ความยาวจะตัวสไลด์นะครับ กับตัวเฟรมล่างจะหนาและใหญ่และยาวกว่า Shadow 2 นิดนึงเนี่ยเดี๋ยวผมเทียบให้ดูก็แล้วกันนะราคาวันนี้นะครับ เปิดกันอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับ 6,900 บาท เฉพาะตัวปืนกับแมกกาซีนนะฮะ 6,900แมกกาซีนพูดตรงๆเลยนะครับ สามารถใช้แมกกาซีนร่วมกันกับ CZ Shadow 2 ได้ ใครที่มี CZ Shadow 2 อยู่ก็สามารถซื้อ ไปใส่กับ CZ Shadow 2 ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะ ใช้ร่วมกันนะครับ แต่ถ้าเป็นปืนจริงนะต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นแม็กแบบ large frame นะครับ คือแม็กเขาจะใหญ่กว่า อันนี้มันจะเป็น small frame ถ้าเป็นปืนจริงนะครับตัวนี้จะเป็น large frame แต่สำหรับ BB gun เนี่ยเขาออกแบบมาก็ใช้แม็กร่วมกับ Shadow 2 ได้ ก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับนักกีฬาที่มีปืน CZ Shadow 2 อยู่แล้วก็ไม่ต้องคิดมากนะ ถ้าซื้อตัวนี้ไปก็ไปลงรุ่น Standard Division ได้แล้วก็สามารถใช้แม็กร่วมกันได้ ในกล่องนอกจาก มีอุปกรณ์ให้แล้วก็จะมีนี่ครับประแจหกเหลี่ยมที่ผมบอกเนี่ยสามารถขันตั้งระยะหน้าไกแล้วตัวเล็กๆนี้เอาไว้ตั้งระยะรีเซ็ตไกข้างในนะครับ มีแค่นี้เลยนะฮะแล้วก็มีลูกกระสุนอยู่ประมาณ 50 นัด ถึงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ประมาณน่าจะประมาณ2แม็กอ่ะ50 นัดได้อยู่ หมดแล้วครับในกล่องมีแค่นี้นะชุดประแจหกเหลี่ยม แค่นั้นเอง ราคา 6,900 แจ้งไว้แล้วนะครับ ปืนบวกแมกกาซีน เท่าไหร่ครับน้องนัท
1 กิโล 467
1กิโล4ขีด1โล5ขีด1467 ปืนอย่างเดียวจ้ะ ปืนอย่างเดียวก็1111ครับ1โล1โล2ขีดโดยประมาณนะแม็กมันเพิ่มเข้ามาอีก ประมาณ3ขีด ก็ตัวแม็กก็เป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับ ทั้งตัวเลยอลูมิเนียม แล้วก็ตัวปืนก็เป็นอลูมิเนียมทั้งบนและล่างนะครับ ศูนย์หลัง นี่ให้ดูศูนย์หลังนะ ศูนย์หลังก็ถอดแบบมาจากปืนจริงเลยนะครับ มี ฉาบกันแสงไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวมุมตัวนี้ก็จะเป็นมุมเป้า slope ซ้ายขวาสำหรับ IPSC เนาะศูนย์หน้าเป็นศูนย์หน้า fiber optic เป็นศูนย์หน้าประมาณ1จุดเส้นเล็ง1 1.5 มิลนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ1มิลครับ1มิลขออภัยประมาณ1มิลครับเท่ากับปืนจริงเลย นะทำมาเหมือนเป๊ะนะครับ ฉาบ กันแสงสะท้อนให้มี checker ด้านหน้านะครับ checker ด้านหน้าตัวนี้นะ แล้วก็ checker ด้านหลัง safe เป็น safe หนานะครับ เป็น safe หนามาให้เลยนะครับ ตัวนี้นะ เป็น safe หนามาให้ก็ ง้างนกสามารถขึ้น safe หนานี้ safe ไว้กด นี่เวลายิงก็นี่ฮะใช้นิ้วโป้งหัวแม่โป้งกด safe ปีกไว้อย่างนี้แล้วก็ grip ในท่ายิงที่เป็น high grip แบบนี้นะครับ <laughs> มันจะมาสอนยิงปืนอีก CZ Shadow TS2 นะครับตัวนี้อ่ะ ลำกล้อง นะครับ ท่อนอกอลูมิเนียมนะครับ guide rod เป็น guide rod แบบ guide rod สแตนเลสนะครับ guide rod ยาว เป็นบูทตัวนี้นะฮะ บูทกับตัวสไลด์ ถ้าเป็น orange จะเป็นบูทเหมือนบูทสแตนเลสเนาะก็ ถือว่าไม่ต่างนะมี checker ตัวนี้ ไม่ต่างกับปืนจริงเลยตัวนี้ Shadow TS2 ทำออกมาค่อนข้าง สวยงามเลยนะครับ แต่ตัวนี้เขาจะพิมพ์ว่า tactical นะ <laughs> เออตัวนี้ tactical นะ โอเค น้ำหนักรู้แล้ว เดี๋ยวดูความยาวนะครับ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมเอา Shadow 2 Shadow 2 เราก็มีนะครับ เดี๋ยวผม เอามาเทียบให้ นี่คือ Shadow 2 นะ นี่คือ Shadow 2 นะ ลองมาวางเทียบนะครับ นี่ เราจะเห็นว่าเนี่ย Shadow 2 ลำกล้องเขาจะสั้นกว่านิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็น 475 กับ 5 นิ้วเต็มนะครับ ประมาณนี้ Shadow 2 อ๋อ ตัวนี้มันจะเป็นเวอร์ชัน2 Max นะครับ ราคานี้นะ ก็คือมี Max CO2 ให้อันนึง แต่อันนี้เอามาเทียบให้ดูนะครับว่ามัน ความสวยงามหรือความใกล้เคียงมิติใกล้ใกล้กันนะครับ งานจากค่าย KJ Work อย่างที่บอกครับ ลิขสิทธิ์ในการผลิตอยู่แล้วนะอ่ะจัดอุปกรณ์พร้อมเล่นราคาปืน 6,900 อุปกรณ์พร้อมเล่นมินี่ครับ แก๊สครับ แก๊ส อันนี้วางอย่างนี้ป่ะแก๊สลูกซิลิโคน speed loader เซตนี้นะครับ เซตสำหรับชุดพร้อมเล่น แต่จริงๆเพื่อนซื้อแค่แก๊สกับลูกก็ได้นะ ก็เล่นได้ละ แต่ว่าถ้ามีซิลิโคนด้วยมันก็จะดีใช้ในการหล่อลื่นนะครับ แล้วก็ speed loader ช่วยในการโหลดลูกเร็ว แก๊ส250 ลูก 250 ซิลิโคน 250 speed loader 150 นะครับ เซตนี้อยู่ที่ 900 ค่าส่ง1,000ปกตินะ ปกตินะ แต่ถ้าเกิดซื้อพร้อมปืนยกเซตเลยเราจะคิดอย่างนี้ครับ แก๊ส250 ลูกคิด 200 นะครับ ซิลิโคนเอาไป 150 แล้วก็ speed loader เอาไป เอาไป100นะ ก็จะเป็นชุด700บวกค่าส่งไปอีก100บวกปืนไปอีกนะครับก็จะเป็น800บวกกับ6,900นะ800บวก6,900 บาทจะเท่ากับ 7,700 บาทครับชุดพร้อมเล่นรวมส่ง นะ800บวก6,900ตัวปืนเนาะ อ่ะใช่ครับ 7,700 บาทชุดพร้อมเล่นรวมส่งน้ำหนักก็ประมาณ4โล เอ้ย4โลโล4โล4ก็ประมาณโล5เนาะ พัน ใกล้เคียงกับปืนจริงเลยนะน้ำหนักเพื่อน ไกลเป็นไกลอย่างนี้นะอ่ะมาดูภายในกัน ราคารู้แล้วนะครับชุดพร้อมเล่น 7,700 ซื้อแต่ปืน 6,900 ค่าส่ง100นะครับก็จะเป็น 7,000 วิธีการถอดก็จะคล้ายๆกับปืนจริงนะครับง้างนกก่อนก็ได้แล้วก็ดันคันค้างสไลด์มาให้ตรงกับช่องตัวนี้นะฮะมันจะมีขีดอยู่นะตรงนี้นะครับ ให้ตรงกัน เสร็จปุ๊บเรากดคันค้างสไลด์ตัวนี้นะครับเหมือนกับ1911นะฮะนี่ ดันให้สลักตัว mark ตัวนี้ตรงกันแล้วกดคันค้างสไลด์ตัวนี้ครับแล้วก็ดึงนี่ดึงคันค้างสไลด์ออกมา ถอดสไลด์ออกครับ โอ้โหภายในทำมาดีนะ ยาง buffer เปลี่ยนจาก Shadow 2ที่เป็นสีดำมาเป็นสีใสแบบนี้นะครับก็น่าจะเนื้อตัว ยาง buffer ยางกันกระแทกน่าจะทำมาดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ มีไกด์ปลั๊กให้ด้วยนะครับตัวนี้ งานค่อนข้างดี ของแต่งมีอะไรบ้างก็ พูดตรงๆว่ายังไม่มีของแต่งอะไรนะครับมียาง buffer ตัวนี้ มียาง buffer ตัวนี้นะครับ อาจจะมีสปริงตัวนี้แล้วก็มีท่อรีดก็ต้องเดี๋ยวถอดไปทำได้ครับถ้าเกิดจะเปลี่ยนท่อรีดนะ ให้แม่นยำแต่ของเดิมก็แม่นอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ชุดลั่นไก จากที่พอหาข้อมูลมานะครับก็คือใช้ ชุด ลั่นไกชุดนกสับชุดเดียวกันกับตัว Shadow 2 เลยนะฮะแล้วก็ นกสับตัวนี้นะ เหล็กมานะครับนี่ แม่เหล็กดูดติดนะครับ ก็มีส่วนผสมของเนื้อเหล็ก ทำมาค่อนข้างโอเคอยู่นะทนอยู่นะครับตัวนี้นะทนอยู่นะ เนื้องานบางอย่าง พวกเชียร์พวกอะไรเนี่ยแม่เหล็กดูดติดอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคงานภายใน ผมว่าน่าจะทนแหละเพราะ KJ Work เขาทำมาดีอยู่แล้วนะครับ ท่อข้างในเป็นทองเหลือง ลูกสูบ น่าจะใช้ลูกสูบเดียวกันกับ Shadow 2 นะครับตัวนี้ ก็เอาง่ายว่าถอดแบบ Shadow 2 มาแล้วก็ทรงใหญ่ขึ้นนะลำตัวลำกล้องหนาขึ้น เรือน hop up ตัวนี้นะครับ มันต้องใช้ไขควงแบนนะครับถ้าเกิดเราจะปรับ hop up นี่นะครับ นี่ หมุนตามเข็มอย่างนี้นะครับลูกเหอนะถ้าคลายทวนเข็มอย่างนี้ลูกมุดนะครับ เขาตั้งประมาณนี้เนาะ ตัว guide rod สปริงถ้าจะถอดต้อง น่าจะต้องดันไกด์ปลั๊กออกก่อนนะครับแบบนี้ แล้วก็ยก เดี๋ยวนะ ผมก็ไม่เคยถอดนะเพื่อนๆนะแป๊บนึงนะ เอียงข้างนิดนึง ได้ไหมติด อ๋อน่าจะอย่างนี้ครับ น่าจะโยกออกมาอย่างนี้ก่อน ปึ๊บ อันนี้ใหม่สำหรับผมเลยนะครับเพื่อนๆครับผมก็ไม่เคยถอดมาก่อน ติดไกปลั๊ก โอเครู้ละขยับดันนิดนึงนะครับต้องโยกนิดนึง นี่ไกปลั๊ก เป็นบูทอย่างนี้นะครับบูทอลูมิเนียม ท่อนอก อ๋อ ลำแอบ เบาแล้วก็โตหัวโตนะครับคล้ายๆลำบูบาเรลเนาะแต่มันเป็นบูทในตัวนะครับตัวนี้ นี่ชุดท่อครับ ภายใน โอเคก็งานถือว่าเนี้ยบ ราคาก็น่ารักด้วยนะเพื่อนๆนะแค่ 6,900 เองนะครับราคาจับต้องได้นะครับไม่ได้แพงมากนะตัวนี้ เวลาใส่ก็ต้องโยกนิดนึงนะครับ ใส่กลับง่ายฮะแต่พอตอนเราออกนะต้องงี้ฮะ โยก โยกแล้วก็ค่อยๆขยับออก เดี๋ยวนะ ปึ๊บโยกชื่อปีได้ละต้องขยับออกด้านข้างนี่ครับโยก ประมาณนี้นะครับออกได้เหมือนกัน แต่โยกนิดนึง <laughs> แต่เวลาใส่ง่ายนะใส่บูทในเข้าปุ๊บนะครับใส่บูทในเข้าแล้วก็ใส่ตรงนี้เข้ามา แกะให้ดูในคลิปนี้เลยนี่ประมาณนี้ โอเคไปเราไปทดสอบความแรงกันครับ ขออนุญาตใส่ซิลิโคนก่อนเนาะซิลิโคนผมแนะนำฉีดได้ทุกส่วนของตัวปืนนะครับ ช่วงที่มันเป็นการมีการเสียดสีนะตรงขอบสไลด์ตรงนี้นะ เพื่อนสามารถฉีดได้หมดเลยนะครับแต่ไม่แนะนำให้ฉีดเข้าไปในลำกล้องนะถ้าฉีดไปในลำกล้องเนี่ย ลูกอาจจะยิงสเปซสปะ มีหกเหลี่ยมตัวเล็กๆตัวหนอนนะครับนี่ฮะสามารถตรงนี้นะที่ผมบอกเล็กๆกันตรงนี้นะมันสามารถตั้งระยะ reset ของสะพานไกได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะปลายตัวไขควงผมนี่นะแล้วก็ตรงนี้หน้าไกนี้ นะครับสามารถตั้งระยะ reset ไกเหมือนกันนะครับแตะมาแล้วก็ เบรกตำแหน่งไหนแค่ไหนแล้วก็หลุดตรงไหนนะครับสามารถตั้งได้ผมว่าเขาก็เอาใจ คนที่เล่นสาย IPSC เหมือนกันนะ ตอนที่ มีคนหิ้วมาจากต่างประเทศนะฮะในช่วงก่อนผมเห็นราคาไปกันขายกัน 7,500 8,000 เลยนะ อันนี้ ฉีดตรงปากแม็กนะครับวาล์วฉีดตรงวาล์วเติมนะครับ ตรงนี้วาล์วเติมจริงๆมันก็สามารถฉีดได้ทุกส่วนของตัวปืนนะครับ เวลาประกอบกลับครับสไลด์แบบนี้โชเด้เข้ามานะครับแล้วก็ง้างนกก่อนก็ได้ ดันคันค้างสไลด์มาให้ตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่คันค้างสไลด์ เหมือนกับปืนจริงนะฮะ อาจจะใส่คันค้างสไลด์มาแบบนี้ก่อนแล้วดึงให้ตรงแบบนี้นะครับ แล้วก็กดตึ้งนี้เรียบร้อยละ ไม่ต้องถอดแบบผมก็ได้นะแต่สามารถฉีดได้ตรงนี้ฮะนี่ ทุกส่วนที่มันเป็นการขยับเขยื้อนนะสามารถฉีดได้หมด แม่เหล็กแม่เหล็ก ชุดพอเล่นเมื่อกี้เท่าไหร่น้องนัท 7,700 บาท 7,700 บาท ราคาก็เอาไว้ที่ 6,900 เฉพาะตัวปืนซื้อแต่ปืนก็ค่าส่ง100นะครับ ค่าส่ง100เดี๋ยวให้น้องนัทเอาลงเว็บให้ด้วยนะของเรา เพิ่งเข้ามาเติมนะครับวันนั้นเข้ามานิดนึงนะครับแต่ก็หมดไปละวันนี้เข้ามาเพิ่มนะฮะ ใส่ซิลิโคนแล้วต่อไปเดี๋ยวเราใส่แก๊สนะครับ แก๊สเดี๋ยวแกะกระป๋องใหม่เลยนะแก๊ส 12 kg นะครับมันมี14ด้วยนะแต่ผมเลือกเป็น 12 kg พอนะครับเพราะว่า มันเป็นแก๊สที่ได้รับมาตรฐานในการ ยิงความแรงมาตรฐานเนาะใช้ 12 kg เวลาเติมแบบนี้นะครับ กดตรงๆลงแบบนี้นะขออนุญาตนะเช็คนิดนึง โอเคแก๊สเข้าปกติเวลาเติมก็เติมแบบนี้นะแต่ถ้าเติมแบบนี้คือผิดนะ เอาแม็กมาตั้งลงกับแก๊สตรงนี้นะผิดนะครับ เวลาเติมให้จับตูดตั้งขึ้นแล้วกดลงแบบนี้นะครับ กดจ้ำมาเลยประมาณ 10-15 วิก็ได้จ้ำแบบนี้ยาวๆก็ได้หรือนะฮะหรือจะอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนะ กดไม่ตรง1 2 3 4 5นะครับปล่อย1 2 3 4 5นะอย่างเงี้ยประมาณ 2-3 วินะครับทำนี้สัก 5-6 ครั้งก็เต็มแล้วนะครับ1แมกกาซีนก็บรรจุอยู่ประมาณ24 นัดนะครับ ใส่ซิลิโคนแล้วใส่แก๊สแล้วนะครับลูกปืนนะฮะ ลูกปืน เราจะใส่แบบนี้ก็ได้ นี่ แบบนี้ก็ได้หรือจะใส่ตรงปากนี่ก็ได้ นี่นะครับ แต่ผม <laughs> ชอบดูนะแต่ผมแนะนำนะ ถ้ามี speed loader ใช่ไหมครับเราลูกปืนอะใส่เข้ามาใน speed loader ตรงนี้ เราเทลงมาใน speed loader เลยนะครับ แล้วก็ปิดฝาแล้ว เอาปลายเล็บจิกอย่างนี้นะครับแล้วก็กด เห็นไหมมันก็จะเร็วขึ้นตึ้ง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  กดให้ตรงรูนะครับกดให้ตรงรูมันก็จะลงไป ในแม็กแบบนี้เห็นไหมเต็มละ เต็มแล้ว ได้อีกนัดหนึ่งไหม ไม่ได้ละเต็มละ 2 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 25 นัดนะครับ25 นัด ป่ะมาทดสอบความแรงกันครับมีแก๊สแล้วมีลูกแล้วซิลิโคนใส่ให้เรียบร้อยแล้ว มาครับ ก็ทดสอบความแรงก็เป็นอันจบคลิปนะครับ เราลืมวัดความยาวของตัวสไลด์แล้วก็ท่อนอกนะเดี๋ยวผมวัดให้อีกทีนะครับหลังจากทดสอบความแรงแล้ว316นะครับความแรงนะ319โอเคมาละประมาณนี้322 317โอเค300ประมาณ310ถึง320นะครับ recoil ค่อนข้างโอเคเลยนะน้องนัทลองดูที่ recoil นะพี่ยิงมือเดียว ประมาณนี้ จ้ะมาทางนี้อ่ะ เดี๋ยววัด ความยาวลำกล้องเนี่ยมันถอดแบบจากปืนจริงมาเนาะถ้าเป็นปืนจริงมันก็จะ5นิ้วเต็มครับนี่5นิ้วเต็ม แต่ท่อรีดจริงๆท่อของเขาจริงๆมันจะขึ้นตรงนี้นะครับปากท่อเรือนฮอปก็อยู่ที่กึ่งกลางระหว่างช่องคัดปอกนะครับ ความจริงท่อในก็น่าจะยาวอยู่ประมาณสัก475ประมาณนี้นะ4เซนครึ่งว่า4เซน75ประมาณนี้นะประมาณนี้ ประมาณ12เซนนะท่อ ตัวสไลด์ สไลด์20เซนนะหรือประมาณ8นิ้ว จนถึงหลังอ่อนก็ประมาณ23เซน ความสูง15เซนโดยประมาณนะครับ นี่มีแก๊สอยู่เราอยากยิงต่อแล้วก็ ใส่ลูกใส่ speed loader ใส่ลูกเข้าไป ประมาณนี้ แม่นดีนะเนี่ย ประมาณ2แม็กนะครับแม็กหนึ่ง เติมแก๊สครั้ง1แม็กนะก็ยิงได้ประมาณ2แม็ก เดี๋ยวเรามาดูกันครับเวลาถ้าแก๊สหมดมันจะเป็นแบบไหนแต่อันนี้น่าจะหมดในแม็กที่3นี่แหละ แต่ผมชอบนะความรู้สึกมันเหมือนกับปืนจริงเวลากิฟตรงพักเซฟหนาเนี่ยนะฮะ บางคนก็จะเรียกพักนิ้ว เนี่ยแก๊สหมดแล้วเป็นอย่างงี้ฮะ <laughs> เนี่ยอาการแก๊สหมด สับได้แต่ว่าสไลด์ถอยไม่แรงละ เฮ้ยหมดแม็กเหมือนกันนะ แม็กที่3ยิงลูกหมดเหมือนกันนะฮะ ก็เอาง่ายๆว่า3แม็กแต่แก๊สก็ยังเหลือนิดนึงนะเวลาดูเวลา แก๊สใกล้หมดนะดูแก๊สในแม็กนะครับเดี๋ยวผมกดวาล์วหลังนี้นะ ไม่มีละ ยิงสไลด์มันถอยได้ครึ่งนึงนะครับผมแนะนำว่า ถ้าเกิดเล่นไป2แม็กแล้วพอเข้าแม็กที่3เติมลูกแนะนำให้เติมแก๊สอัดเข้าไปด้วยนะครับมันถึง จะมีความรู้สึกว่าแก๊ส แรงขึ้นนะยิงได้สนุกขึ้นนะครับประมาณนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปก็แล้วกันนะครับ ไม่เคยทำรีวิวมาก่อนเลยสำหรับ CZ TS2 ตัวนี้นะ งานสวยๆเนียนๆ ใครที่มีปืนจริงอยู่ก็ผมแนะนำนะซื้อเก็บได้นะครับราคาปืน 6,900 เป็นราคาปีนี้นะฮะ ปีหน้าถ้าราคาขึ้นไป 7,200 7,400 7,500 อย่าด่าผมนะ เพราะผมถ่ายรีวิวปีนี้เหมือน Shadow 2 Shadow 2 เราถ่ายรีวิวกันเมื่อ2ปีที่แล้วราคาเท่าไหร่ 5,900 5,500 ตอนนี้ 6,000 กว่าใช่ไหมพอ 6,000 กว่า 6,000 เนี่ยคนบอกเฮ้ยพี่ในคลิปวิดีโอราคาไม่ตรงกับ ที่พี่ส่งมาในแชทคือมันเป็นคลิปวิดีโอทดสอบณปีนี้นะครับ ทุกอย่างอย่าง Shadow 2 ก็ยังคงเดิมนะครับแต่ราคามันเปลี่ยนก็ต้องเอาราคาณปัจจุบันที่เราขายนะครับแต่วันนี้เป็นราคา 6,900 ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับถ้าสนใจซื้อแค่ปืน 6,900 ค่าส่ง100ถ้าเกิดเอาชุดพร้อมเล่นตกอยู่ 7,400 บาท ชุดพร้อมเล่นรวมส่งวันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบครับขอบคุณครับสวัสดีครับ